ต้นหน่อยครับ
นะครับผมชื่อเล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
สิบสี่ปสิบสี่กิโลครับ
44 กิโลเมื่อกี้ชั่งครั้งแรกเกินไป
จุดสองครับ
เท่าไหร่สองขีดน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
ครับผม ผมมาโลเดียวครับ
โลเดียวเองนะก็สบายเลยเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับ ครับผม แสงมรกตครับ
มาอยู่ได้กี่ไฟต์แล้วที่นี่
อยู่ได้ประมาณสี่ไฟต์แล้วครับ
เป็นไงผลงานสี่ไฟต์
ชนะน็อกครับ
หมดเลยเหรอ
ครับ
แล้ววันนี้มาเจอใครเนี่ย
วันนี้มาเจอกับฉลามเพชร
เคยเจอเขาไหม
ยังครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูมาครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
มีลูกฝีมือครับ
เออ วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
วางแผนมาเดินต่อยเจาะยางครับ
ตามสไตล์เราเลยเนาะแล้วช่วงหลังชกที่ไหนบ้าง
ครับ ช่วงหลังก็ชกอตกมา
เออหมดเลยเหรอโอ้โห
ครับ
ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์น็อกอีกไหม
เอานะครับ
เอาให้ได้เนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบหกครับ
คนจังหวัด
เพชรบุรีครับ
ไปปล่อยกี่กิโลครับ
ต่อยสี่ห้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเดินครับ
อ่าถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบครับ
เราชกมวยมาทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ละ
สิบสามครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC เชียร์ผมนะครับเล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลครับ
ครับ ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ ต้นไหนครับ
สวัสดีครับ ฉลามเพชรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
สี่สิบสี่โลครับ
เมื่อกี้ช่างครั้งแรกเป็นไง
ก็ยังไม่ผ่านครับ
เหลือขาดเกินไปเท่าไหร่
เจ็ดขีดครับ
โอ้ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายมวยอันสุขุมวิทครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างอยู่นี่
มีภูมิพยัคฆ์ปอเป่าอินครับ
ครับ เก็บตัวกี่วัน
เก็บตัวประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์ครับ
อ่า ก็เก็บตัวประมาณสองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กับสองอาทิตย์เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราวันนี้เจอกับ
เหล็กขึ้นรูปครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง เป็นไงเขามีอะไรอะ
ดูครับ เป็นมวยต่อยหมัดเตะขาครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดักแทงดักถีบครับ
ล่าสุดชกที่ไหนมา
ชกที่อตกครับ
เป็นไงครับ
ชนะคะแนนครับ
ชนะใครจำได้ไหม
ชนะอภิอภิวัตครับ
เอออ่ะวันนี้ก็มาเจอมวยบุ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวไปวัดกันไปไป
ใช่ครับวัดกันเลยครับ
อายุอะไรแล้วครับ
อายุปีนี้ปีสิบสามครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพมหานครครับ
ไปปล่อยกี่กิโล
ปล่อยปล่อยประมาณสี่หกโล
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เราสูงร้อย
ร้อยหกสิบห้าครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ประมาณสามสิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ขอบคุณครับ